วิธีการตั้งค่าภาษาให้กับ Windows 11 นะครับ สังเกตว่าเราพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ ปกติไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ผมเปลี่ยนภาษาไทยนะครับ เห็นไหมครับ กดตัวหนอนนี่ มันไม่เปลี่ยนให้นะครับ มันเป็นรูปตัวหนอนเฉยเลยนะครับนี่ครับ วิธีการเปลี่ยนให้มันสามารถเปลี่ยนได้นะครับทำยังไงนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับก็คือไปที่ Control Panel นะครับ กด Start ขึ้นมานะครับพอพิมพ์Control นะครับ Control Panel ตัวนี้ครับ CONTROL นะครับ Control Panel นะครับ แล้วก็หมวดหมู่ครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ให้ท่านคลิกลงมาเป็นแบบ large ก็ได้ small ก็ได้นะครับ คลิกลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็หาตรงที่มีคำว่า region ครับ region นะครับ กดปุ๊บเข้าไปนะครับ กด region ปุ๊บ มาที่ administrative ครับ แบบนี้นะครับ administrative กดที่คำว่า change window โอ้ย change system locale นะครับ กดลงมานะครับ ก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นไทยนะครับ เป็นภาษาไทยนะ กดตัว T นะครับ T T T ไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นไทยนะครับ ไทยแลนด์เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ มันจะถามให้ restart หนึ่งครั้งนะครับ มันจะให้ restart นะ เมื่อมัน restart เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการเปลี่ยนให้มันเป็นปุ่มตัวหนอนนะครับ วิธีการทำให้ปุ่มตัวหนอนสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาใดได้นะครับ วิธีการทำตามนี้นะครับ ก่อนอื่นคือให้ท่านคลิกที่นะครับ คลิกที่ตัวภาษาอังกฤษนะครับ ENG ตรงนี้นะครับ ท่านคลิกขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าหากท่านไม่ทำตามการเปลี่ยน ไม่ทำการเปลี่ยน locale ตามที่ผมทำให้ดูตอนต้นคลิปนะครับ จะไม่มีภาษาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ไปทำตามก่อนนะครับ แล้วจากนั้นก็คลิกที่ ENG ขึ้นมาแล้วก็ more keyboard setting ครับ กดตรงนี้นะครับ more keyboard setting นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บนะครับ กดที่คำว่า time and language นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ กดตึ๊บเข้าไปนะครับ time and language ด้านซ้ายมือนะครับ จากนั้นไปที่หมวดหมู่ typing ครับ typing ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะมี advanced keyboard setting นะครับ เข้ามาค่อนข้างลึกนะ advanced keyboard setting ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ยังไม่พอครับ input language hotkey ครับ hotkey ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนเดิมแล้ว เหมือน Windows 10 แล้วนะครับ Change Key Sequence ครับ Change Key Sequence ครับ กดขึ้นมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากปุ่มเป็น Alternate บวก Shift นี่เป็น Grave นะครับ เป็น Grave หมายความว่าปุ่มตัวหนอนนั่นแหละนะครับ ปกติแล้วนี่ Grave เนี่ยเป็นตัวเปลี่ยนภาษาที่นิยมใช้นะครับ ถ้ามาตาม Windows ก็จะเป็น Left Alternate กับ Shift นะครับ ก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น Grave นะครับ เป็น Grave เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ปิดออกไปหมดนะครับ มาดู Notepad ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูภาษาอังกฤษนะครับ ผมกดตัวหนอนนะ มันไม่ขึ้นแล้วนะครับ มันไม่ขึ้นเป็นตัวหนอนแล้วนะครับ เห็นไหมครับ โรงเรียนนะครับ โอเคนะครับโอเคน่าจะได้นะครับ การเปลี่ยนภาษาก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านที่ลง Windows ใหม่ๆแล้วจะมีปัญหาด้านการเปลี่ยนภาษา มันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ถ้ามาเปลี่ยนตรงนี้เอามันลำบากนะครับ นะเป็นว่าก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากว่าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ